มะเร็ง ฆาตกรเลือดเย็นคร่าชีวิตมนุษย์ทั่วโลก มะเร็ง เป็นฆาตกรเลือดเย็นตัวจริงที่คร่าชีวิตมนุษย์ทั่วโลก แม้แต่กฎหมายทุกประเทศก็ไม่สามารถเอาความผิดกับฆาตกรนี้ได้ สำหรับประเทศไทย สถิติการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเฉลี่ย สองร้อยสิบเจ็ด คนต่อวัน กระจายอยู่ทุกจังหวัด จะเปรียบเทียบง่ายๆนะ ถ้าเราเอาคนทั้งประเทศมาจัดกลุ่ม กลุ่มละ แปดร้อยสามสิบแปด คน ในแต่ละกลุ่มจะมีคนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกลุ่มละหนึ่งคนทุกวัน คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่รู้วันใดฆาตกรเลือดเย็นจะเลือกฆ่าชีวิตคุณไป มะเร็งคือภาวะที่เซลล์ในร่างกายของคนเรามีการแบ่งตัวและเจริญขึ้นโดยรวดเร็วอย่างผิดปกติ ที่ไม่สามารถควบคุมได้ นานวันเข้าเซลล์นั้นก็จะขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง ทำให้เซลล์นั้นตายจนกลายเป็นก้อนเนื้องอกร้าย จากนั้นก็จะค่อยๆกระจายไปในส่วนอื่นๆของร่างกาย โดยผ่านระบบกระแสเลือดหรือน้ำเหลือง เมื่อมะเร็งเกิดขึ้นที่อวัยวะใด อวัยวะนั้นจะไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุด คนส่วนใหญ่มักจะรู้ตัวเมื่อมะเร็งได้แพร่กระจาย หรือทำลายอวัยวะนั้นๆจนไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพไปแล้ว และมะเร็งก็ได้ลุกลามจนยากต่อการควบคุม ความจริงแล้วมะเร็งเป็นโรคร้ายที่สามารถรักษาให้หายขาดได้หากตรวจพบในระยะเริ่มแรก มะเร็งเป็นโรคที่พบได้กับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกชั่วชาติ แต่คนที่สูงอายุจะมีโอกาสเป็นมะเร็งมากกว่าวัยเด็ก ทุกคนมีเซลล์ภายในร่างกายที่พร้อมจะเป็นมะเร็งได้ทุกเวลา หากได้รับการกระตุ้นจากภายนอกของคุณเอง หากวันนี้คุณยังโชคดีอยู่ ยังไม่มีเซลล์ใดเซลล์หนึ่งก่อตัวเป็นมะเร็ง คุณก็สามารถที่จะควบคุมมันได้ การดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด